สวัสดีเพื่อนๆจ้า ยายน้อยจ้ะ สำบายดีกันบ่น้อพี่น้องปองปาย ทักทายจากเมืองสวิตเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี่สโนว์ตกเนาะจ้ะหิมะหิมะตก ตอนนี้กำลังสิย่างไป ไปกินข้าวบ้านหมู่จ้ะ ใกล้จะเที่ยงแล้ว เอาบรรยากาศเมืองหนาวมาฝากจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศเมืองสวิต อากาศก็จะประมาณนี้จ้า ย่างไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ชมบรรยากาศ บ้านเมืองเพิ่น เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ก็ทางย่างเนาะจ้ะ พี่น้องจ๋า หิมะก็จะตกแบบนี้เลยจ้า ตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าบ่ตกหลายจ้ะ ช่วงนี้ก็สิตกมาเรื่อยๆตกมาทุกมื้อจ้ะ พี่น้อง อุ้ยเบิ่งดูพุ่น แม่นเนาะ คักขนาด อุ้ยพุ่น นั่นนี่ ปุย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  อุ๊ย ไปจ้ะ ย่างต่อย่างลำบากจักหน่อยจ้ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศเมืองหนาวเมืองสวิต ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเราก็ได้ ทักทายยายน้อยทักทายจากเมืองสวิตนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปเด้อจ้า ก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า ประมาณนี้จ้า ช่วงนี้อากาศก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า หิมะก็ตก อากาศก็หนาวเนาะจ้าเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า บรรยากาศ บรรยากาศตอน สายๆเนาะจ้า ย่างไปบ้านหมู่เพื่อนเอิ้นไปกินข้าวพี่น้อง <laughs> ก็เลยอ่ะ เก็บภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ พู้น ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ย่างไปทางใดก็มีแต่อันหิมะเนาะจ้ะ